สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผม pong condo หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หรือว่าป๋องปานินนะ จะมาทำการ เปลี่ยนลูกยางปลั้มน้ำอะเครื่อง yamaha สี่สิบแรง เครื่องเรือตกปลาฮะเครื่องเรือตกปลาของผมอะ หลังจากเมื่อคืนนี้ผมไปเมื่อวานนี้ฮะ ไปออกทริป ตกชะโดที่บ้านน้ำเอ่อเขื่อนศรีมา มีความรู้สึกกังวลเรื่องปลั้มน้ำเห็น น้ำมันออกที่ มันจะมีรูออกอยู่ตรงนี้นะฮะ ถ้ามองชัดๆนี่ มันจะมีรูออกอยู่รูที่ว่าเหมือนรูเยี่ยวอ่ะพุ่งให้เราดูว่า ปลั้มน้ำของของเครื่องเราดีแค่ไหน การหล่อเลี้ยง ความเย็น ของระบบน้ำเราจะดีแค่ไหนเครื่องมันจะฮีทถ้าเกิด แล้วอาจจะน็อกลูกสูบติดได้ทำให้เครื่องพังเสียหาย เราต้องระวังนะฮะเวลาการขับเรือ หากสังเกต ว่าช่องนี้มันจะมีรูเล็กๆเป็นรู รูเหมือนรูฉี่นะของน้ำอ่ะ เมื่อน้ำมัน ดึงขึ้นไปจาก ตรงนี้ฮะมีตะแกรงกองขยะอยู่เนี่ย โดยกปั๊มน้ำตรงนี้ ดูดน้ำตรงนี้ขึ้นไปแล้วมันจะเข้าไปเข้าในระบบเครื่องหล่อเสื้อสูบฝาสูบของเครื่อง แล้วมันก็จะมีชุดที่ระบายออกมาให้เราเห็น ว่าน้ำขึ้นมาเต็มระบบแล้วนะ แรงน้อยแค่ไหนก็อยู่การฉีดของตัวนี้ฮะ เหมือนปืนฉีดน้ำหรือเหมือนฉี่อย่างเงี้ยนะพุ่งปี๊ดแต่ท่านสังเกตอะเวลาขับเรือจะมีน้ำพุ่งออกมานี่คือระบบการหล่อเย็นสมบูรณ์ ทำให้เครื่องเราไม่ร้อนนะ แต่ในเมื่อตรงนี้น้ำไม่ออกเนี่ยเราต้องพึงระวังว่าเอ้ยน้ำไม่เดินระบบมั้งยิ่งเครื่องเรือที่เขาไม่ ไม่มีอ่า ไม่มี pressure เขาเรียกไม่มีเกจวัดความร้อนด้วยแล้วก็ยิ่งอันตราย สาเหตุใหญ่ๆคือลูกยางฮะ ลูกยางปลั้มน้ำมันจะฝังอยู่ตรงนี้ฮะลูกยางปลั้มน้ำ ใบพัดปลั้มน้ำเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งนี้มันมีเสื้อปลั้มน้ำอยู่ตรงนี้ ลูกยางมัน หักมั่งแตกมั่งกรอบมั่ง มันไม่มีแรงฉุดน้ำ ได้อย่างหนึ่งเวลาขับไป พื้นที่สกปรกถุงพลาสติกมันจะโปะตรงนี้ฮะ โปะทางเข้าของน้ำ น้ำก็ไม่เดินเหมือนกันฮะถ้าถ้าถ้า มีเวลาเรือวิ่งไปมีถุงพลาสติกต้านถุงพลาสติกขึ้นไปตรงนี้ถุงพลาสติกก็จะห่อ ห่อปิด ทางเข้าของน้ำน้ำก็ไม่ขึ้นสู่ระบบทำให้เครื่องเรือเสียหายพัง ฉะนั้นแล้วเพื่อความปลอดภัยขับเรือไปเราต้องคอยสังเกตเนี่ยหลังบ้างครับไม่ใช่ดูแต่ตอ เพราะมูนี้ตอเยอะมันแรงฮะมันแรงตอผุด มัวแต่ระวังตอไม่ได้ระวังเครื่องตัวเอง ว่าน้ำมันขึ้นปั๊มปั๊มน้ำมันทำงานหรือเปล่าไม่ได้แงะดูรูฉี่ของเครื่อง อ่าตอนนี้ผมจะมา เปลี่ยนให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันว่าวิธีการเปลี่ยน ดี ไอ วาย ทำได้ด้วยตัวเองไม่ต้องง้อช่างฮะ ผมก็จะสั่งลูกยางปั๊มน้ำมาจาก ไม่มีเวลาไปเดินหาซื้อฮะ เป็นคนขี้อายขี้เกียจถามขี้เกียจบอกขี้เกียจไปเดินดูตามห้างหรือตามช็อปที่เขาขาย มีความกังวลว่าเดี๋ยวเขาจะขายแพงบ้างอะไรบ้าง โน่นเลย Lazada สินค้ามากมายร้านค้าเยอะแยะ กดเข้าไปทั้งไทยทั้งนอก อ่ะสั่งไปเลยดูสเปคเครื่องเรือดูขนาดหรืออะไรวัดแล้วดูสเปคดูรายละเอียด จากทางร้านเขา สั่งมาเลยฮ่องกงไต้หวัน หรือว่าจีนสั่งไป ดูราคาดูอะไรพอรับได้สั่งสิบห้าวันหรือ ยี่สิบวันมาถึงก็รอไป แต่แปลไว้ด้วย เดี๋ยวผมจะหยิบตัวอย่างของใบพัดปั๊มน้ำมาให้ดู นี่ครับท่านผู้ชมสั่งมาจาก Lazada ประมาณยี่สิบวัน ยี่สิบวันถึง มาจากประเทศอะไรผมน่าจะเป็นจีนฮะราคา อยู่ที่นี่ฮะ สี่ร้อยกว่าบาทนะ สี่ร้อยกว่าบาทสำหรับเครื่องสี่สิบแรง yamaha ตัวนี้ฮะ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่บาท เก้าสิบห้าสตางค์ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ หน้าตาเป็นอย่างนี้ฮะ ใบพัดลูกยางปั๊มน้ำ ของเรือ yamaha สี่สิบแรง รหัสสินค้าเขาจะเขียนว่าอะไรเนี่ย for Yamaha ก็คือสำหรับ Yamaha เครื่อง สามสิบ เอช พี สามสิบห้า เอช พี สี่สิบ เอช พี ทำนองนี้ฮะก็เขียนสเปค เครื่องที่ใช้ รุ่นที่ใช้อะไรพวกนี้ เราต้องดูให้ดีนะฮะเครื่องไม่ใช่ว่าเครื่องสี่สิบ เอช พี เหมือนกันมันคนละรุ่นลูกยางมันอาจจะคนละตัวนะฮะไม่ใช่ว่าเห็นเขาระบุว่าสี่สิบ เอช พี เราต้องไปอ่านรายละเอียดภายในอีกว่า เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย ช่วงแกนเนี่ยมันเท่าไหร่เรียกว่า เส้นผ่าศูนย์กลางนี่ ปีกใบพัดเนี่ยมันเท่าไหร่ เราต้องวัดของจริงก่อนนะแล้วไปเปรียบเทียบรายละเอียดของมัน เรื่องความหนาของมันเท่าไหร่ ไม่ใช่เห็นเขียนสี่สิบ เอช พี สั่งเลยกลับมารูในเบลอเธออย่างนี้ ใช้ไม่ได้อะ มันมีหลายอย่างหลายแบบ เดี๋ยวเสียดายตังค์เอ้ยสั่งมาทำไมใหญ่จัง ต้องดูรายละเอียดด้วยนะครับว่า สี่สิบ เอช พี รุ่นไหน หมายเลข number เท่าไหร่อะไรยังไงไม่ใช่ว่าขึ้นเห็นเขาเขียนว่า สี่สิบ เอช พี สี่สิบ เอช พี เราก็สั่งมั่วไป แล้วกลับมาของมันสี่ร้อย ห้าร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย แล้วมันผิดเนี่ยมันคืนหรือว่ามันอะไรมันไม่ได้แล้วมันยากลำบาก ทำให้วุ่นวายปวดหัว ดังนั้นก่อนจะสั่งอะไรเราดูให้ดีก่อน เหมือนเราได้ทุกอย่างมาแล้วเราต้องทำการรื้อขั้นตอนแรกที่จะรื้อก็คือต้องถอด นี่ฮะเพลาเกียร์สายดึงเกียร์เนี่ยฮะชุดเกียร์เขาจะฝังอยู่ที่นี่ฮะ เขาจะเป็นชุดดึงเดินหน้าถอยหลังได้ถอยหลังเขาจะต่อสายเนี่ยสายเหล็กๆอันเนี้ย หมุนให้มันหลุดก่อนนะตัวตั้งตัดต่อได้นะช่วงนี้ตัดต่อได้ หมุนให้มันหลุดเพื่อเราจะเอาชุด ถอดน็อตชุดนี้ ออกฮะ จะได้ดึงออกไม่ใช่เออขันน็อตออกแล้วทำไม ดึงไม่ออกดึงไม่ออกเพราะเราไม่ถอดไอ้ชุดสายดึงเกียร์นี่ออกก่อน ถอดชุดสายดึงเกียร์เสร็จ ก็ นี่ครับ แต่ผมย้ายมุมกล้องก่อน ต้องมาถอดชุดไหนต่อ รอสักครู่ พอถอดสายชุดสายดึงเกียร์ ช่วงนี้ออกแล้วต้องมาถอดนี่ฮะ ไอตัวขืนขืนแนวพัดเนี่ย เป็นหางเสือเล็กเนี่ยนะ จุดมุ่งหมายหางเสือตัวนี้ผมว่ามันจะ ใช้ไว้แก้ แก้ทางขืนขืนของ ใบพัดเวลามันหมุนจะหมุนทางทิศทางนี้ฮะส่วนใหญ่เพราะทางเดินหน้ามันจะหมุนทางนี้ตีน้ำมันจะทำให้ หางตัวเนี้ยขืนขืนขืนเขาเรียกพวงมาลัยขืนน่ะ ถ้าเรามันได้แรงต้านจากน้ำปุ๊บมันจะขืน ขืนปุ๊บพอมันตีมันก็จะผลักหางไปอย่างนี้ ผลักไปนี้ทำให้เรือมันจะคอยจะเลี้ยวซ้ายอยู่เรื่อย อันนี้เขาเลยต้องเอาไอ้ตัวนี้มาขืนไว้ฮะ ขืนเขาก็จะตั้งแนวนี้ ขวางสวนไว้ เอาหางสวนตัวนี้ดักน้ำไว้ให้มันขืนมันขวาหน่อย ขืนกันขืนนะความรู้สึกความ ที่ผมเข้าใจนะไอ้ตัวนี้คือหางเสือเอาไว้กันขืน ขืนใบพัดเรือไว้เพราะอะไรว่าออกตัวมันจะใช้แรงผลักดันของน้ำแล้วมันจะขืนขืนเลี้ยวซ้าย อันนี้ก็เลยต้องขืนเลี้ยวขวา ต้าน แก้ชุดใบพัดนี้ไว้ ต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะท่านผู้ชม ถอดถอดถอดเพราะมันจะมีน็อตฝังอยู่ในนี้ การถอดชุดหางเนี่ย ถอดตัวนี้ก่อนบางคนตะบี้ตะบัน ฮะ แล้วพี่วันถอดน็อตสี่ตัวเนี้ย แล้วดึงไม่ออกนะเพราะทั้งหมดน็อตเนี่ยมันจะมีห้าตัวหนึ่งสองแล้วก็สามสี่ แล้วตัวที่ห้าฝังอยู่ มันเราไม่มองไม่เห็นนะ บางคนมองหาไม่เจอเพราะคุณไม่ถอด ไอ้ชุดนี้ออกก่อนก็จะไม่เห็นน็อตตัวนี้มันฝังไว้อีกตัวนึงนี่ตรงนี้ มันจะดึงติดกับเสื้อสูบเสื้อเครื่อง ชุดหางตรงนี้ไว้ก็ตีถ้าแตกหมด ตีแตก นี่เราต้อง รู้ว่ามันมีการฝังไว้ตรงนี้ เพราะเราไม่ใช่ช่างถ้าช่างเขามีประสบการณ์เขารู้ว่าตรงนี้มีอีกตัวหนึ่ง คนอยากจะเปลี่ยนเองไม่ไปหาช่าง เขาไม่ไปหาช่าง แล้ว มันจะต้อง เสียหายกับการตีถ้าแตกหมด นี่ฮะน็อต นี่หนึ่งตัวแล้วนะฮะ ก็จะมา เราก็จะมาถอด ตรงนี้ ตรงนี้ นี้ตรงนี้ อีกสองตัว ฝั่งเนี่ยฝั่งสองตัวฝั่งนู้นผม ถอดไปแล้ว อันนี้นะถอดฝั่งนี้ ทำได้ด้วยตัวเอง สมมุติว่าของเพื่อนสมาชิก ถอดน็อตพวกนี้ออกแล้วไม่ไหลอย่างผมนี่นะอย่างผมนี่มันไหลแยะออกมาแล้วมันไม่มีปัญหาอุปสรรค ในการ ดึงออกแต่เพื่อนสมาชิกไม่เคยถอดเลยอย่างเงี้ยมันจะติดที่ตะกันอะไรทำนองเนี้ยมันตีออกยาก เราจะไปตีตรงนี้ก็ปีกหักตรงนี้ก็ไม่ได้ ตรงนี้ก็พังแตกเดี๋ยวงานเข้าเยอะ หลักการเอาออกเขาเขาจะต้องนี่ฮะ เขาเรียกว่าไม้หน้าสามไม่ได้มาตีหัวใครนะเอามา ใส่เลยครับประกบไว้อย่างนี้นะฮะเพื่อนสมาชิกประกบไว้อย่างนี้สองข้างนะครับ สองข้างเจาะรูใส่น็อต ข้างล่างนี่ตวงข้างบนนี่ตวง ไม้หน้าสามสองชิ้นนะชิ้นล่างชิ้นบนหนีบฮะหนีบ หนีบหนีบหนีบให้ตรงเนี้ยอยู่ เนี่ยให้เทิร์นอุ้งเนี่ย เพราะเราตีมันก็ได้ ตัวนี้มันจะค้ำไว้ หนีบหนีบแล้วก็เอาค้อนเคาะเคาะบน เคาะบนเคาะล่าง หนีบน็อตสองตัวฮะสำหรับไม้ตัวล่างไม้ตัวบนหนีบตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็หนีบข้างล่างนี่ตัวแล้วก็เคาะนี่เคาะบนนี่เดี๋ยวมันก็ขยับออกมาเองนะ เทคนิคการที่ พวกไม่เคยถอดแล้วจะทำยังไงดีค้อนตีก็พัง ดังนั้น เราต้องมี ไม้ประกับ ทำอุปกรณ์เสริมมา ไหลออกมาแล้วฮะ นี่ครับมาพร้อมเพลา ไหลออกมาพร้อมเพลา หน้าตาปั๊มน้ำมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ ปั๊มน้ำ อันนี้คือชุดเกียร์เดินหน้าถอยหลังเกียร์ว่างมันจะดึงขึ้นดึงลงอย่างนี้ มันจะไปต่อกับชุดข้างบน อันนี้รูระบาย อากาศของน้ำมันเครื่อง ของมันเกียร์ นี่เราต้องถอด ปั๊มน้ำ แม่ปั๊มออกมาแล้วลูกยางจะฝังอยู่ข้างใน นี่ครับท่านผู้ชมถอดน็อต สี่ตัวนี่หนึ่งสองสามสี่ ชุดนี้ออก นี่คือเสื้อปั๊มน้ำฮะ จะหมุนตามเพลาอ่ะเพลาหมุนก็จะพา ใบพัด เนี่ย นี่ฝาครอบปั๊มน้ำครับ ลูดออกหัวเพลาเลยฮะ มีชุดสแตนเลสครอบไว้ใบพัดจะปั่นอยู่ในนี้นะฮะ นี่ครับ ใบพัด ปั๊มน้ำเนี่ย มีการงอ เกิดการงอพองอมากปุ๊บมันก็ไม่อุ้มน้ำไม่ไม่ไม่ต้อนน้ำขึ้นไป น้ำขึ้นแต่ขึ้นไม่สะดวกขึ้นไม่แรงก็เพราะเนี่ยมีการหงิกการงอ หมดอายุคล้ายๆจะหมดอายุอ่ะ เราต้องต้องการเปลี่ยน เปลี่ยนใหม่ รูดออกครับท่านผู้ชม รูดของเก่าออกนี่หน้าตา ปั๊มน้ำตัวเก่าหงิกงอเงี้ยปกติมันต้องตรงนะเราซื้อมาใหม่เมื่อกี้เห็นไหมท่านผู้ชม ตอนหัว ต้นม้วนต้นคลิปจะมีซื้อมาจากต่างประเทศ ประเทศจีนมันจะตรงดิ่งเลยนะ ของผมวันนี้มันประมาณห้าสิบสองนะฮะรัศมีลูกยางน้ำเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกเนี่ยริมนอกเนี่ย ริมเนี้ยที่ผมจับอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยมันประมาณห้าสิบสอง ห้าสิบสาม รูในก็ประมาณสิบหกความหนาก็ประมาณสิบเก้า ยี่สิบ ของผมสี่สิบแรง แต่ของเพื่อนสมาชิกสี่สิบแรงอาจจะไม่ใช่สเปคนี้ก็ได้นะฮะ ถ้ารุ่น เครื่องไม่เหมือนกัน นี่เราไม่ต้องถอด ดูแล้วไม่ต้องถอดอะไรนะฮะ เดี๋ยวจะพาประกงประเก็นเสียพังหมด จุดมุ่งหมายเราจะเปลี่ยน ปั๊มน้ำก็ต้อง ทำแต่ปั๊มน้ำแล้วกัน อย่างอื่นอย่าไปยุ่งมัน มันจะมี ปริ้นล็อก ฝังอยู่ตรงนี้ระวังหล่นหายนะฮะปริ้นล็อก ล็อกกันใบพัดหมุน เนี่ยมันจะเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเนี่ย บินล็อก เพราะว่าปั๊มน้ำจะมีบาก ต้องใส่บากให้มันตรง นี่ฮะ จะเห็นไหมว่ามันมีบากบากตัวนี้ก็เนี่ย ที่เขาบากไว้เนี่ยเราต้องสวมครอบลงไป ฝั่งนี้จะมองไม่เห็นบากรอยบากนะฮะเพราะเขาทำตันไว้กันเราใส่ผิดด้าน เราต้องสวม บ่าตัวเนี้ยเข้าไป หาปินล็อกกันมันหมุนตามเพลา ไม่ให้ กันมันไม่หมุนตามเพลาฮะให้มันล็อกหมุนตามเพลา แล้วสวมลงไปเลยครับ สวมลงไป ลูดลงไป ลูด ลูดไป แล้วเล็งบ่าให้กง เดี๋ยว จะปิ้นอ่า เราเล็งบ่าให้มันกง กงเสร็จ เนี่ยฮะเพลาเขาจะหมุน พอพอทำงานปุ๊บมันจะหมุนอย่างเงี้ย หมุนตามเพลาเราไปมันก็จะปั่นน้ำอุ้มน้ำส่งขึ้นไปบนเครื่อง มันจะมีรูเข้ารูออก เสร็จแล้ว แล้วก็กบไว้อย่างเก่า เรียบร้อยแน่นฟิต มีความฟิต เพราะเขาดีไซน์มา ดีแล้ว ประกอบน็อตเข้าไปฮะ ก็จะประกอบแล้วฮะ เดี๋ยวได้ มาลองดู กันว่าน้ำพุ่งดีกว่าเก่าไหม มาดูการประกอบ เราใส่ ปั๊มน้ำประกอบเสื้อ ใส่ใบพัดเสร็จ เราจะประกอบสังเกตรูเนี่ยอันนี้รูนี่คือน้ำฮะน้ำจะพุ่งออกตอนเพลาหมุน เพลาเนี่ยหมุนใบพัดหมุนมันจะดึงน้ำออกรูนี้ฮะ เพื่อจะส่งเข้าท่อแป๊บ ขึ้นไปหาเครื่องเรือ ขึ้นไปข้างบนเพื่อไปฉีด เสื้อสูบฝาสูบนี่ฮะตัวนี้รูนี้ตัวนี้ต้องเล็งให้ตรงหน่อยฮะ ตรงแป๊บในรูในนี้จะมีรู รูแป๊บน้ำ ที่มารอรับน้ำจาก จากเครื่องปั๊มเนี่ยฮะ ดันขึ้นไป พยายามสวมรูตรงนี้ให้มันตรงนะ มันจะมีรูในนี้จะมีรูเพลา รูเพลาก็คือเอาเพลานี้ยัด แล้วถัดจากรูเพลาก็จะมีแป๊บรองเพื่อจะเสียบเข้ารูนี้ เพื่อจะเอาน้ำ ก็โยกฟันเฟือง เอาละครับ เล็งให้มันตรง หลังจากที่เราประกอบน็อต หนึ่งสอง และด้านโน้นอีกสองเป็นสี่ และใต้นี้อีกหนึ่งตัว เป็นห้าเรียบร้อย ใส่ สายเกียร์ เข้าที่เรียบร้อย ประกอบแกะอย่าออกมายังไงก็ใส่กลับไปอย่างนั้นนะเรียบร้อยเสร็จ เดี๋ยวเราจะมาลองกันว่า น้ำแรงอย่างที่เราตั้งใจไหม ขอประทานอภัย ถังน้ำ โดนกล้องหน่อย นี่ฮะ ถังสองร้อยลิตรพลาสติกฮะ ตัด ค่อนนะค่อนข้างจะทั้งค่อนหน่อย ค่อน เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่ เราจะได้มาลองกัน หลังจากที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาทดลองน้ำเต็มใช้ได้ เรามาทดลองปั๊มกันเลย ว่าการประกอบครั้งนี้เราจะประสบผลสำเร็จไหมน้ำจะแรงอย่างที่คิดไหมครับ รอสักครู่ฮะขณะนี้ปั๊มน้ำกำลังจะทำงาน มาแล้วครับเริ่มมีการฉีดนะ เริ่มมาฉีด นี่ครับ ปั๊มน้ำที่เราเปลี่ยนใหม่เนี่ยใบพัดปั๊มน้ำที่เราเปลี่ยนใหม่เนี่ย จะมีความแรง แรงนะ อย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้ครับ สำหรับ ระบบน้ำหล่อเลี้ยงเสื้อสูบของเครื่องยนต์เรา ก็สำเร็จนะการบำรุงรักษาเครื่องยนต์เราก็จะใช้ได้อีกนานในเมื่อ ระบบระบายความร้อนมันใช้ได้ มันไม่ปกติ ยิ่งเร่งยิ่งแรงฮะแรงตามรอบเครื่อง สำหรับคลิปนี้ก็ การเปลี่ยน ใบพัดปั๊มน้ำไม่ใช่เรื่องยากสำหรับ มือสมัครเล่นหรือว่าสำหรับนัก ตกปลาท่องเที่ยวที่ใช้เรือฮะ เราสามารถทำเองได้ โอกาสหน้าเรามีคลิปอะไรดีๆจะมาเสนอแนะแนะนำ เพื่อนๆ ก็กดติดตามช่องน้า pong condo หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ของผมได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ช่วยท่านผู้ชมช่วยกดติดตาม กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ